อันนี้คืออะไรคะ นาฬิกา
นาฬิกา
และอันนี้ก็คือที่วางพวกดินสอปากกา เป็นรูปเบนเทน อันนี้จะเป็นโต๊ะสไปเดอร์แมนนะ นี่มีสไปเดอร์แมนใช่ไหม ว้าว เท่มากเลย อันนี้คืออะไรคะพี่ดีตรงนี้คืออะไร
ที่วางไอแพด
ที่วาง iPad ว้าว
หนูดีมันด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคะรีวิวอะไรคะวันนี้
โต๊ะ
โต๊ะอะไรคะ
โต๊ะเรียนออนไลน์
โต๊ะเรียนออนไลน์นะ มีของพี่ดี ของน้องนาย ของน้องคุณเขาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ของคุณขาว
let's go อันนี้คืออะไรคะ นาฬิกา
นาฬิกา
และอันนี้ก็คือที่วางพวกดินสอปากกาใช่ไหมครับ เป็นรูปเบนเทนน้องนายเลือกเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นโต๊ะสไปเดอร์แมนนะ นี่มีสไปเดอร์แมนใช่ไหม ว้าว เท่มากเลย ส่วนตัวนี้ก็จะมีลิ้นชักนะ
พี่เด็ก
เหมือนของพี่ดีเลย ตัวนี้จะเป็นลิ้นชัก อ่า นี่ก็เป็นเก้าอี้
มาดู มารีวิวของพี่ดีด้วย
นี่ค่ะเก้าอี้ อ่า แข็งแรง อันนี้คืออะไรคะพี่ดีตรงนี้คืออะไร
ที่วางไอแพด
ที่วาง iPad ว้าว
ว้าว
ไหนวาง โอ้โห อันนี้ที่วาง iPad อันนี้คือเวลาเรียนออนไลน์นะคะ พี่ดีเขาก็จะแบบวาง iPad พี่ดีป๊าป๊าใช้เวลาประกอบนานไหมคะ
นานมาก
นานมากอ่ะ ของพี่ดีอ่ะ โต๊ะเนี้ย ชั่วโมงครึ่ง ของคุณเขา ของน้องนาย ประมาณสามสิบนาที เพราะว่าอันแรกเราประกอบไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวให้เด็กๆไปเรียนออนไลน์ก่อนนะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอตัวเด็กๆไปเรียนออนไลน์ก่อนนะคะ บ๊ายบายหน่อยเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย